สวัสดีค่ะ กระป๋องนะคะ จากช่อง Kapong Patsy Story วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ตลาดสดมหาชัยกันค่ะ ใครที่ขับรถส่วนตัวมาเองแนะนำให้มาจอดข้างศาลเจ้าพ่อหลักเมืองได้เลยนะคะ ที่นี่สามารถเดินทางมาได้หลายรูปแบบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการนำรถส่วนตัวมาเอง เดินทางโดยรถไฟ หรือรถสองแถว รวมไปถึงนั่งเรือข้ามฟากค่ะ ตลาดสดมหาชัยตั้งอยู่ริมแม่น้ำท่าจีนนะคะ แล้วก็ใกล้กับศาลเจ้าพ่อหลักเมืองสมุทรสาคร ที่นี่ถือเป็นแหล่งศูนย์กลางการขายอาหารทะเลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกุ้ง ปลาหมึก ปู หอย ปลาทู ทั้งแบบสดแล้วก็แบบแห้ง ตลาดสดมหาชัยจะเปิดให้บริการทุกวันนะคะ ตั้งแต่ตี 5จนถึง6โมงเย็น ซึ่งที่นี่น่าจะถูกใจคนที่ชอบอาหารทะเลหรือว่าอาหารซีฟู้ดเป็นที่สุดเลยนะคะ เพราะว่าที่นี่คือแหล่งอาหารทะเลที่มีความสดมากจริงๆ ชนิดที่ว่าเพิ่งขึ้นมาใหม่ๆจากเรือเลยนะคะ วันนี้เราอยากกินกุ้งแล้วก็ปลาหมึกนะคะ ก็เลยมาเดินตลาดมหาชัย ถือโอกาสเดินเพลินๆดูว่าที่นี่ขายสินค้าอะไรบ้าง เผื่อเวลากลับต่างจังหวัดนะคะ ก็จะได้แวะซื้ออาหารทะเลกลับไปฝากที่บ้านด้วย ร้านนี้ขายกุ้งหัวแก้วหวานนะคะ โลละ200 บาท เราก็เลยจัดไป2โลค่ะ แฟนอยากกินหอยหวานค่ะ ก็เลยซื้อไป1กิโล ที่นี่อาหารทะเลสดแล้วก็ราคาถูกมากนะคะ
ก็ซื้อน้ำจิ้มด้วย ถั่วเขียว
ใครที่ชอบทำซีฟู้ดและชอบอาหารทะเลสดๆ ราคาถูกแนะนำที่นี่เลยค่ะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปนี้จนจบนะคะ ใครที่ชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Kapong Patsy Story ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
หอยแครง
อะไรไหมจ๊ะสั่งได้เลยจ้า